You should take it slow.
โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมกันนายแจ็คจอก็ได้ระบอกนะครับ วันนี้ก็ผมกันนาย Bee Swarm อีกแล้วนะครับ ซึ่งก็หายไปก็นานอยู่ใครบ้ามันจะลงคลิปเดือนละ1สัปดาห์ครั้งละสัปดาห์วะขี้เกียจจัดไงโอเค นะครับก็ที่หายไปนานก็ขี้เกียจลงคลิปกับมานั่งเล่น Bee Swarm กับเล่นแบบอื่นไปเรื่อยเปื่อยอะ จริงๆแล้วก็ขี้เกียจนั่นแหละโอเค เสียงหรือคออาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขอโทษกับ เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับโอเค ก็ตอนนี้ก็ผมได้ปลดล็อกพื้นที่ใหม่ไปแล้วนะครับ คือฟาร์มเหนื่อยมาก อันนี้คือปลดล็อกไปนานแล้วแต่กูเพิ่งมาอัดตอนนี้นี่แหละ โอเค เข้าใจนะ เกที่ใหม่ก็จะเป็นของ Coconut Field เอาก่อน Coconut Field อะไรช่างมันเถอะ โอเคนะครับ Coconut Field โอ้ใครมันละมอนนี่จะตอมเนี้ยมือถือกูยิ่งแบบเศษเหล็กอยู่ ก็ แหลกมาก โอเคนะครับ ก็ ถ้ามันแหลกๆก็ขอโทษกับเพื่อนๆทุกคนด้วย ใครเป็นเพื่อนมึงวะ โอเคนะ ก็ นี่ครับ นี่คือหน้าตา field Pepper Field เนี่ยแหละ นี่คือ Pepper Field ใช่ นี่คือ field พริก แล้วก็ศาลเจ้า แล้วก็ Coconut Field แต่ปัญหาคือผมอยากลองตี Coconut Gap นะ ผมเห็นเลือดว่ามันเหลือแค่มี200,000ไง เห็นว่ามันน่าตีแล้วมันน่าจะดี ก็เลย สุดท้ายก็คือ ตีไม่เข้าครับ ตีไม่เข้า คือเข้านะ เข้าได้เฉพาะผึ้งบางตัว น่าจะผึ้งหลัก9เลเวล9ก็จะเข้าได้นะ แล้วก็ quest ของหมีสีดำของหมีสีดำนั้นก็ ทำไปแล้ว ตอนนี้ก็ต้องเก็บ pollen ทั้งหมด250ล้าน ซึ่งมันเยอะ คือตอนแรกผมคิดว่าเป็นของ Pepper ไง คือมั่วจัดอะไปทำ Pepper ตั้งนาน ดูอีกทีนึงอ้อลง field อื่นก็ได้ โอเค แล้วก็ quest ของลุงquest ของหมีนะครับ หมีแก่ๆตรง field ตรงนั้นนะครับ ก็ เป็น quest ที่5นะครับ คือเนี่ยอันนี้คือ quest ที่5ซึ่งมันไม่ได้ง่ายเลยนะ โอเค มันเหนื่อยมากๆ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็มีเงิน 1,259 ล้าน ไม่ ออกไป ชอดับ เคย1,219 ล้าน คือกะว่าอยากจะซื้อที่ขุดเลยก็ได้นะ ของอย่างอื่นไม่ซื้อทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวค่อยมาซื้อทีหลัง แต่ quest อะมันต้องทำ quest จนกว่าจะได้ของ แล้วตอนนี้ก็ต้องหาของด้วย Star Jelly 10แล้วก็กีบอีก 25 เอนไซม์ ตอนนี้เอนไซม์มี 35 อันขาดอีก 40 ก็ต้องใช้ สับปะรดอีก 2,000 กว่า ส่วนกีฟนี่พอจะหาได้อยู่ กิฟต์นี่หาได้แน่นอนเพราะเดี๋ยวไปเอาเมล็ด ตอนนี้ Star Jelly มีอยู่5อัน ซึ่งผมไปฟาร์มมา ไปนั่งตีไก่หน้าโง่มาตีไก่ตรงถ้ำตรงนั้นอะ ที่ว่ามันจะ ตอนเลเวล13มันจะ drop mythic egg นะครับตรงนั้นแหละไปนั่งตีอยู่ ตีไปตีมาได้ Star Jelly อีกอันนึงแล้วก็ ผึ้งของขวัญน่ะ มันมีโอกาส drop เป็น Star Jelly 1อันด้วย คือเล่นไปมัน drop มาเฉยๆเลย คือมันมีของคนอื่นอะคือเล่นเก็บ field เล่นๆอยู่ดีๆมันก็ drop โอเค คงไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ คลิปนี้น่าจะบ่นน่าดูอะ คือกะว่าจะทำที่ขุดเลยก็ได้นะ แล้วก็ว่าถ้าเกิดว่าครั้งหน้าจะมาทำที่ขุดจริงๆอะ อาจจะเงินเยอะกว่านี้ก็ได้อาจจะสักถึง 2,000 ล้านถึง 3,000 ล้านได้ ถ้าเก็บไปจริงๆเรื่อยๆผมเคยนี่แบบว่าจะหลอกให้กูเก็บเงินเรื่อยๆจนกว่ากูจะมีเงินเยอะ มันยากมากๆ คือกะว่าจะปั่น quest ของหมีแก่นี่ให้เสร็จแล้วก็เก็บของแล้วก็รีบไปเลย อะไรกูเนี่ยโอเค quest ของหมีสีดำถ้าเราเสร็จ quest เท่าไหร่ไม่รู้มันจะให้ Star Jelly อีกอันหนึ่งก็คือ quest พิเศษเป็น quest ที่10มันจะให้ Star Jelly 1อัน ใช่1อันแล้วก็จะมี6อันแล้วผมขาดอีก4อัน ส่วน Enzyme นี่เดี๋ยวผมไปหาเอาที่หลังก็ได้ Enzyme หาได้ Enzyme แล้วก็ส่วน gift นี่ถ้าจะซื้อคือแล้วก็ลืมบอกไว้นะผมซื้อ game pass แปรรูปเร็วขึ้นคูณ2กับ honey มา honey มาก็เป็นน่าจะเป็นเสาจำไม่ผิดน่าจะเสาแล้วก็ เครื่องแปลภาษา quest ที่27เอ้ย quest ที่27เนี่ยแหละครับมันจะให้เครื่องแปลภาษา ซึ่งผมเอาไปใช้กับ stick bug เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผลปรากฏว่าก็ได้อยู่ได้อยู่ ก็คือได้อยู่นี่แหละ ได้แต่ขี้เกียจ ตีมันกวนตีนอะเอาง่ายๆผมบอกเลยว่ามันกวนตีน โอเคนะพูดได้เต็มปากว่ามันกวนตีนมาก โอเคนะครับเราก็จะมาไล่กันว่า quest ของถ้าเสร็จ quest 21เราก็จะได้เครื่องแปลภาษา1เครื่อง คุณก็เลือกจะใช้ตัวอะไรก็ได้แล้วแต่คุณอะแล้วแต่เลย ไม่มีใครว่าครับ ส่วน quest ที่20หลังจากเสร็จ quest 27เราก็จะได้เครื่องแปลภาษาอีกเครื่องหนึ่งส่วนอีกเครื่องนึงก็ น่าจะมีอยู่3เครื่อง ส่วนวิธีการหา Windy Bee ก็ รอแล้วกัน ไม่หายังไม่ได้อันนั้นเลย อะไรวะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ปกติ แบบสับปะรดมันต้องมี 2,000 กว่า แต่ผมเอาไปใช้ขึ้นเลเวลของ quest แม่หมีไปหมดแล้วอะ คือสตาร์ทโอ้ยกู รออะไรเนี่ย โอเคนะ quest อ่ะ กูควรปิดคลิปก่อนดีไหมเนี่ย quest ส่วน treat ที่จริงมันต้องมี 20,000 ผมเอาไปใช้ลุยกับ quest เอาไปทำให้ผึ้ง2ตัวเป็นเลเวล9ซึ่งโคตรเปลืองเลย แต่ก็นะทำ quest เสร็จมันก็ให้อยู่ดีอะ แล้วก็ quest แล้วก็ผึ้ง lion ของผมเป็นเลเวล9ก็ต้องใช้สับปะรด1,700อะโคตร1,700 1,200เนี่ยแหละมันโคตรเยอะอะคือแบบมันแดกไปเลยอะถ้าจะทำเอนไซม์จริงอะ ผมต้องใช้ตกประมาณ 2,000 อัน ใช่ครับมันคือ 2,000 อันแน่นอนไม่มีตัวเลขไหนมั่ว 2,000 อันแน่นอน 2,000 อันถ้วนๆเลยเคถ้าเสียงเบาก็ พอเร่งไป แสงอาจท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ชัดก็ได้ คลิปตอนที่ฟาร์มซื้อรังตรงเร่งความเร็วภาพอาจจะเบลอๆนั่นแหละก็นะ อ๋อไวโพเลนเนอะก็ คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วมั้งแค่ มาลงเฉยๆ ผมไม่รู้จะเล่นแมตช์อะไรต่อแล้วถ้าจะเล่นแมตช์พวก Genetic Roleplay กับเอ็มก็ เล่นไม่ได้เพราะมือถือมันยังไงไม่รู้มันเด้งออกจากเกมตลอดเลยก็เดี๋ยวลองไปหาวิธีแก้ดู ไม่ได้หาขี้เกียจเล่นอยู่ดีอะ ไม่ค่อยอยากเล่นแล้วก็พิกกี้ก็ไม่อัดละคงคือกะอยากจะอัดนะ แต่กูเล่นจบจน จบทุก chapter หมดแล้วแล้วก็ได้ skin Mister P หน้าตูดมาแล้ว เพียงแค่ตอนนี้รอมีทูเขานั้น รอมีทูว่าอาจมีแบบว่าพิกกี้แบบพิกกี้ภาค2มีภาคต่อน่าจะต้องมี ส่วนเกม ฟิลทิปซีก็อยากจะอัดนะแต่ขี้เกียจอัด ไม่นะวันนี้จะลง2คลิปดีไหมเนี่ยคิดก่อน สองคลิปน่าจะต้องไปสอนวิธีการเอาเบสแล้วมั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อโอ้ cactus field ไม่ นะ cactus field ไม่ไม่ใช่บีเกิด cactus field ผมต้องการมาก ไม่ใช่บีจ๋า ไม่ ผมต้องการหนาม ไม่อย่าเพิ่งตายนะวิเชสบีอย่าเพิ่งไปนะวิเชสบีจ๋า อย่าเพิ่งไปนะวิเชสบี ไม่ วิเชสบีกูไม่นะ ตีไม่ทันเสียดายเลย ช้าไป ช้าไปนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ โอเค เดี๋ยวผมไปปั่น quest พวกนี้ก่อนส่วนถ้าเกิดใครถึง quest ที่5ของหมีแก่นะครับ ก็จำไว้ว่าไอ้50 jelly bean เนี่ยก็คือเราต้องให้ คนใน map อะมันมาเก็บใช่มันต้องมาเก็บ มันจะลำบากตรงที่ว่าเขาจะเก็บไหมผมปล่อยไปตลอดมันก็ไม่มีใครมันอยากจะเก็บเลย ตอนแรกคิดว่าจะเลยบริจาค50อันตอนนี้ jelly bean หาไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยมันเหมือนยังไงไม่รู้มันหายากมากเลย ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะใช้อะจะใช้ก็ใช้นิดเดียว ประหยัดไงประหยัดมากๆ คลิปนี้น่าจะบ่นน่าดู complete ละเหลือ ตอนแรกอ่านเนี้ยอ่าน field พริกเนี่ยเป็น field คิดว่าเป็น field สับปะรดมานั่งฟาร์มทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ต้องไปลงอีก field นึงแล้วก็ก่อนจากลากันเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดมาให้แล้วกัน2โค้ดไม่รู้นะว่าอีกโค้ดนึงมันหมดอายุไปยังอ่ะแต่ผมใช้ไปแล้วมันเป็น field ของพริกนะถ้าผมจะแนะนำให้ใช้ก็คือน่าจะสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเปิดรังที่มีผึ้ง35ตัวได้แล้วก็ ไปฟาร์มตรงนั้นแหละเพราะว่ามันคูณดีมาก แป๊บเดียวก็เก็บเงินได้เยอะละ ล้าน sunflower 30 ล้านไม่ใน3นาที ไม่เป็นไรครับ White flower เดี๋ยวไปค่อยไปปล่อยกูไม่ต้องโอ๊ย ไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเพื่อนๆนะเพื่อนๆทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม gumdrop หายไปไหนหมดจาก200กว่าอัน ใช่ผมเอาไปทำ quest ของหมีแก่หมดเลย นี่แหละสาเหตุที่มันหมด ไม่ต้องแปลกใจว่าหมดได้ไง แล้วก็มีคนเลี้ยงมาคอมเมนต์ช่องอะไรวะ เพราะว่าเขาบอกว่าผมเจอเขานี่ไงครับนี่ไงเขาอยู่นี่ไงนี่เขาเลยนี่ไงรังเขานี่คือรังเขา คือผมเห็นแบบผึ้ง mythic นี่แบบรู้สึกท้อแท้มาก ดูรังดูดิ mythic อยู่ตรงไหน ไม่มีสักตัว มีแต่ผึ้ง lion bee ติดกัมมันตรังสีก็ เอาลืมไปนี่หว่ามันเป็นผึ้งกัมมันตรังสีนี่หว่าที่ติดที่ได้เลเวล9เห็นว่าผมเห็นรังเขาแล้วแบบรู้สึกท้อแท้มากเลยที่ว่าไม่มี mythic อะ โคตรท้อแท้รู้สึกท้อแท้มากเลย แบบอยากกดออกจากเกม <laughs> แต่หลับซ้ำนะเห็น game pass ก็รู้สึกยังไงไม่รู้ รู้สึกแบบ จนเลยอะไม่มี Robux เติมอะ หมดตูดแล้ว กะว่าเดี๋ยวค่อยมาเติมดีกว่าคือจะกะจะซื้อผึ้งหมีนะเนี่ยคูณ2กระเป๋า จะได้เปลี่ยนจาก3.6 ล้านเป็น6 ล้านได้เนี่ย นี่รังเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้ตรงนี้ให้ดู โอเคนะ นี่เนี่ยมีคนมาบอกเนี่ย ก็นี่แหละเจ้าของเนี่ย ที่ว่าผมเจอเขาไม่ใช่หรอกว่าตอนนั้นเล่น Ninja Legend แล้วก็ไปคุยกันในลาจน add friend กัน ผมก็ add ไปหาเนี่ย add ไปเนี่ยเขาก็ add มาเนี่ยก็ นี่แหละก็ฝากติดตามให้เขาด้วยก็ได้นะ ดี โอเค ผมจะขึ้นโค้ดไปตรงหน้านะครับโค้ดใหม่นะครับไม่รู้ว่ามันหมดบางโค้ดมันหมดอายุไปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ โอเคผมขอจบคลิปเพียงครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
When you want to get off the darkest ground, gravity pulls you straight down. Clear sky.